ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า 300 คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง 20 คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
มาม่าเป็นมา2 ปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
มาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัว
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ไม่กิน ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนหน้าที่เราจะ
ทรมานนะ
ต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> เออใช่เราก็นั่งอยู่นั้นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ
<laughs>
รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
ฮะ ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เออเฮิร์ตมา
น้อยใจนะ
น้อยใจ
แอบร้องไห้ไหม
ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
ประมาณ
อาการเจ็บปวดมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะ1,000 กว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่ง1,000
อ่าฮะ
กว่าบาท
ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับ
คุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็
อยากลองดู
น่าเชื่อถือ
เออแล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ลองพอลอง4 วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
ลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเอง76แล้วว่า ไปเดินตั้ง4 กิโล
โอ้
โอ้
หมายถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่า76
ใช่
เดินไปสัก4 กิโล
7 4 กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปโอเค
ขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คน30กว่า4 กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมอม้าลืมตัวเลย
แต่ครับ ลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมันเมื่อยแล้วตึง
เมื่อย มันเมื่อยและตึงนะฮะ ก็ได้ลองทานดู
ทานดู
ใครเป็นคนจัด ให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
ไม่อยากรู้เหรอว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
มา แล้วน้องหมอประจำที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บอามาเป็นเบาหวาน
ครับ อืม เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราหมาม่าก็ เอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมาม่ากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ทานได้ไหมอันนี้เป็น
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
เรื่องนี้ ครับ
บอกได้แล้วเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะให้กับคนที่เขา
อ๋อ
เอาบุญ
จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหมอม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้านะเบาหวาน250
เบาหวาน250น้ำตาลสูง 250
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มทานมา เดือนแรก เหลือ142
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ย127
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ ขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วย
ขาก็ไม่บวมด้วย
แข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โอ้
นี่คุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริง สบายตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด จะว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
ใช่ไหม
อ่าฮะ แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึง100
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ปีไหมฮะ
ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสัก80
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
80ก็พอแล้ว
80นี่เหลืออีก4 ปีนะ
โอ้4 ปีก็โอเค
อะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว <laughs> นี่ต้องถามลูกหลานลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
90นะ90
อ่ะ90อ่ะต่อรอง 90อ่ะ
เอาขาดตัว95แล้วกันนะ อีกนิดนึงนะแถมหน่อย100นะ
อาจารย์โอ้ย100ไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกหลานตะบัน <laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ
ค่ะ
นักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ มาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับมันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำให้เกิดอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สาร3ตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืช5ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับแล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสาร3ตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสาร3ตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสาร3ตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปมาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจาก15วัน แค่ 7% เท่านั้นเอง นะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ 7% ตัวที่2เหลือ 65% แล้วก็ตัวที่3เหลือ 50% เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าทุกๆคน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ในวันที่15จะต้องได้ผล